สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พีค ภัทรศยา ร้องเพลงออดิชั่นเข้าค่ายโอ๊ต บอกได้คำเดียวโดนใจเต็มๆ ยอดวิวพุ่งเป็นล้าน พีค ภัทรศยา ร้องเพลงออดิชั่นเข้าค่ายโอ๊ต บอกได้คำเดียวโดนใจเต็มๆ เธอคนนี้พีคสมชื่อจริงๆ เรียกว่าสาวพีค ภัทรศยา เครือสุวรรณศิริ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มาพร้อมกับความสนใจในการร้องเพลง และได้มีคอนเทนต์เกี่ยวกับการร้องเพลงออกมาต่อเนื่อง และล่าสุดเธอก็มากับคอนเทนต์ challenge ด้วยการออดิชั่นเข้าค่ายโค้ชคูลมิวสิกของโอ๊ต ปราโมทย์ ปาทาน และในรายการแฟนๆ ก็ได้เห็นโอ๊ตโค้ชพีคในรายการ เพื่อร้องเพลงในห้องอัดในเรื่องอารมณ์และพื้นฐานดนตรี พร้อมปรับคีย์เพลงลงให้เหมาะสมกับเสียงของพีคก่อนที่ท้ายรายการแฟนๆ จะได้ฟังพีคร้องเพลง ถึงแม้ว่าจะทำคอนเทนต์ออดิชั่นกับค่ายโคตรคูลมิวสิกแต่ที่ผ่านมาพีคก็ได้รับการติดต่อจากจี๊บเทพอาจกวินอนันต์ ผู้บริหารค่ายเลิฟอีสว่าสนใจชวนมาร่วมงานด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก tnews.co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ